เริ่มต้นก็ไปตั้งค่าที่ประแจก่อนนะคะ ไปที่ Canvas Drawing Guide เปิด Symmetry นะ ให้มันวาดเหมือนกระจก เติมสันมันก่อนค่ะ แล้วก็วาดวงกลม ปรับได้เป็น Circle ด้านบนนะ Edit Shape เสร็จแล้วนะคะ ปรับให้มันแบบเล็กลง เปิด layer ใหม่ขึ้นมาวาดอีกฝั่งหนึ่งเป็นเลข 2 ตัวเชื่อม อีกฝั่งหนึ่งเป็นเลข 3 ตัวเชื่อมนะคะ เสร็จแล้วก็ลบตรงตัวเชื่อมนั้นด้วยนะให้มันดูแบบต่อกัน แล้วก็วาดเลข 2 เลข 0 ข้างในเนาะ เสร็จแล้วก็ลบค่ะ ให้มันแบบดูเชื่อมกันใช่ปะต่อไปเปิด layer ใหม่ขึ้นมานะคะ เพื่อวาดขาแว่น อย่าลืมเปิด Drawing Assist ด้วยนะ เดี๋ยวมันจะวาดไม่เหมือนกันสองข้างเนาะ เสร็จแล้วปิด Drawing Assist เพื่อลบขาแว่นที่เกยขึ้นมานะคะกรึบเขาเข้าด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วตั้ง layer ให้เป็น reference เนาะ เปิด layer ใหม่ขึ้นมาวางไว้ด้านล่าง แล้วก็ลากสีมาลงเลยจ้า แบบนี้นะคะ เปิด layer ใหม่ขึ้นมาอีกอันนึง clipping mask นะคะ แล้วก็ใช้สีเหลืองพาดลงไปแบบนี้เลย ลากมาลง อย่าลืมปิด reference ก่อนนะ แล้วก็ใช้สีดำค่ะที่ขาแว่น กรึบ layer เข้าด้วยกันเสร็จแล้วไปที่ layer นะคะ เพื่อเลือก alpha lock ไปที่ Mark Assist เลือก Gaussian blur เห็นไหมมันจะ blend เข้าหากันแบบนี้เลยค่ะทุกคน เปิด layer ใหม่ขึ้นมา clipping mask อีกแล้วนะคะ ทีนี้เราจะใช้สีขาวเปลี่ยน layer ให้เป็น soft light ก่อนนะ แล้วก็มาลากแบบนี้ค่ะ เราใช้สีขาวแล้วมันก็จะอ่อนลงเองค่ะทุกคน แล้วก็จิงก็จะให้เงาเนี่ยแบบให้แสงเนาะอยู่ฝั่งซ้ายก็ทำแบบนี้ทุกชิ้นเลยค่ะ สุดท้ายเราก็ไปเพิ่มอีก layer หนึ่งขึ้นมานะคะ clipping mask อีกไปสร้าง texture ค่ะนี่ให้มันเหมือนมีลายแบบว่าเขาเรียกว่าวงกลมอะอยู่ข้างในแว่นเท่านี้ค่ะเรียบร้อยแล้ว